สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับครูเที่ยงนะครับเด้อในคลิปนี้นะครับ จะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับผมตัวนี้เป็น Casio นะครับ CTK สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับที่ได้ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ตัวนี้จะส่งไปที่คุณลุงน้อยนะครับ อยู่ที่บางขุนเทียนนะครับแสมดำกรุงเทพนะครับ คุณลุงน้อยอยู่ที่กรุงเทพเด้อนะครับขออนุญาตใช้ภาษากลางนะครับ ในคลิปนี้เพื่อที่จะอธิบายนะครับ การใช้งานต่างๆให้ อ่าลุงน้อยเข้าใจนะครับลุงน้อยรับทราบเนาะในส่วนของการเล่นแต่ละอย่างนะครับ ผมซึ่งคุณลุงก็เป็นนักดนตรีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้จะอธิบายการใช้งานนะครับคุณเที่ยงได้อธิบายไว้ในปกนะครับ อันนี้ของแถมนะครับหนังสือโน้ตนะครับ อันนี้แถมไปด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับเบอร์ครูเที่ยงนะครับเด้อตัวนี้ครูเที่ยงอธิบายไว้นะครับ การใช้งานแบงค์นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด แปด แบงค์นะครับ รุ่นนี้ลงได้ สิบ จังหวะนะครับ แปด แบงค์ ซึ่งครูเที่ยงทำไว้แบงค์ที่ หนึ่ง จังหวะโบเลโรนะครับ มีเสียงอะไรบ้างนะครับ ปุ่มที่ หนึ่ง ก็จะเป็นออร์แกน กีตาร์ แซก ซอ นะครับ นี่ทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด แปด แบงค์นะครับผมโดยแบงค์ที่ แปดครูเที่ยงตัวนี้จะใส่เป็นจังหวะกัวลาชานะครับ จังหวะกัวลาชาให้นะครับ เป็นจังหวะของสากลนะครับผม จังหวะที่ใช้เล่นนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม หนังสือเล่มนี้ก็จะแถมไปให้นะครับ พร้อมอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้จะเริ่มต้นมานะครับ อธิบายคร่าวๆก็คือส่วนนี้นะครับในการควบคุมกลองนะครับ intro solo นะครับโซโล่หนึ่งโซโล่สองนะครับ แล้วก็ ending นะครับจบ อันนี้โซโล่กลองปิดเปิดกลองนะครับ อันนี้เปิดคอร์ดนะครับ ซึ่งเมื่อเมื่อบันทึกลงแบงค์มันจะ อันนี้เป็นอ่าเป็นคอร์ดเรียบร้อยนะครับนี่โซโล่อันนี้โซโล่ที่หนึ่งนะครับ variation ที่หนึ่งอันนี้โซโล่ที่สองมันก็จะกลายเป็น variation ที่สองอ่านะครับเป็นตัวโซโล่นะครับผมเวลาเล่นท่อนฮุกนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้ปิดเปิดนะครับอ่าปิดเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ ปิดเครื่องนะครับอ่าตัวนี้ volume นะครับผมตัวนี้เป็น volume นะครับตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นช่องของเสียบอ่าสำหรับต่อเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต จะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับแจ็คสเตอริโอใหญ่นะครับแจ็ค หกจุดห้า นะครับแจ็คสเตอริโอจะต้องมี สอง ขีดนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นเสียงสเตอริโอถ้ามีขีดเดียวตรงนี้มันก็จะกลายเป็น mono นะครับอ่าตัวนี้ก็จะช่องอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ช่องอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็น audio in นะครับ ตัวนี้เสียบ pedal นะครับ pedal แล้วก็ตัวนี้ต่อคอมพิวเตอร์นะครับนะครับ เปิดเครื่องนะครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมามันจะเป็นเสียงเดี๋ยวเปิดเปิดเสียงครับ มันจะเป็นเสียงเปียโนนะครับจะเป็นเสียงเปียโนนะครับผมเดี๋ยวทดสอบริมให้ดูนะครับ มาทดสอบริมนะครับ นะครับใช้ได้ทุกริมนะครับผม หรือท่านจะกดเปียโนตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเล่นอยู่เราสามารถกลับมาเสียงเปียโนได้ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้กลองก็อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น metronome นะครับ อ่า metronome นะครับตัวนี้สามารถปรับช้าเร็วได้นะครับ อ่าสามารถฝึก อ่าเราสามารถปรับความเร็วของ metronome ได้นะครับช้าลง อ่าเป็นตัวนับจังหวะนั่นเองนะครับเป็นตัวนับจังหวะนั่นเองนะครับตัวนี้ metronome นะครับ ตัวนี้ก็โซโล่กลองนะเปิดคอร์ดอันนี้อธิบายอันนี้เป็น tempo นะครับช้าเร็วนะครับทีนี้เวลาเราจะเล่นนะครับ แบงค์จะมีทั้งหมด แปดแบงค์นะครับนี่ดูตรงนี้นะครับนี่มันก็จะเลื่อนนะกดแบงค์ใช่ไหมครับมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอครบแปดมันก็จะกลับมาที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แบงค์ที่หนึ่งนะครับนี่แบงค์ที่หนึ่งก็จะเป็นเสียงจังหวะโบลิโลทั้งทั้งสี่อันเลย นะครับแบงค์ที่หนึ่งนะครับ อันแรกจะเป็นออร์แกน อันที่สอง กีตาร์นะครับอันที่สาม แซกโซโฟน ที่สี่ ซอนะครับผม ตัวนี้ถ้าเกิด อยากเลือกเสียงนะครับเรามากดเสียงตัวนี้นะครับแล้วก็มาบวกลบได้เลยนะครับ เช่นถ้าจะเอาเสียงไหนนะครับจะเอาเสียงไหนอ่าจะเอาเสียงไหนมาแทนปุ่มใดปุ่มหนึ่ง เราสามารถกดบันทึกตรงนี้นะครับเนี่ยกดบันทึกปุ่มนี้นะครับกดค้างไว้แล้วก็เซฟลงที่ปุ่มนั้นได้เลย นะครับแต่ว่ามันจะไปทับเสียงเก่านะครับเพราะนั้นวิธีการเซฟนะครับต้องต้อง ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าบางครั้งถ้า มันทับแล้วอาจจะเสียงนั้นอาจจะหาไม่เจอนะครับผม วิธีการเลือกก็คือมีตรงนี้เสียงมีทั้งหมดหกร้อยกว่าเสียงนะครับนี่เสียงมีทั้งหมดหกร้อยกว่าเสียงนะครับส่วน จังหวะนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เก้าสิบจังหวะนะครับนี่ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบจังหวะนะครับพวกนี้จะเป็นเพลงในเครื่องนะครับ อ่ะเมื่อ เล่นแล้วนะครับอ่ะเล่นปุ๊บทีนี้เราจะไปแบงค์ที่สองนะครับแบงค์ที่สองเราก็กดแบงค์ให้ขึ้นมาเลขสองนะครับ จังหวะมันจะยังเป็นโบลิโลอยู่นะครับเราต้องกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งในสี่ปุ่มนี้ก่อนนะครับอ่าเป็นการเรียกจังหวะมานะครับ Begin นะครับ อ่าจะว่า begin นะครับแบงค์สองต่อไปแบงค์ที่สามครับ รำวง ครับผม ต่อไปแบงค์ที่สามแบงค์ที่สี่ครับกดแบงค์ขึ้นมาเลขสี่กดเลขหนึ่ง อ่าจะมาพูดไทย อันนี้มาริมบ้านนะครับ แทนเสียงโปงลาง ที่สี่ เสียงปี่ผู้ไทยนะครับ ใช้เสียงคลาริเนต เสียงแคน ครับต่อไปแบงค์ที่ห้าครับ กดแบงค์เลขห้านะครับ อ่าเรียกว่าลงศูนย์นะครับ นี่นะครับแบงค์ที่ห้าต่อไปแบงค์ที่หกครับ แบงค์ที่หกก็จะเป็นจังหวะ ต่อไปแบงค์เจ็ดนะครับ ต่อไปแบงค์ที่แปดนะครับ แบงค์ที่แปดครับกัวลาชา อ่าก็จะมีกีตาร์ นะครับตอนนี้แบงค์ที่แปดนะครับจะเป็นกัวลาชานะครับผมอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมวิธีการเลือกเสียงก็ไปกดตรงนี้นะครับเราไปเลือกเสียงมาถ้าจะเซฟก็ ได้เสียงแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกค้างไว้ แล้วก็ลงปุ่มที่เราจะลงแทนเสียงนั้นๆนะครับ ถ้าลงไปแล้วมันจะไปทับด้วยครับเด้อนะครับ อันนี้คือครูเที่ยงต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ท่านสนใจนะครับ คีย์บอร์ดมือหนึ่งมือสองนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ คอก พี เอ หกร้อย ยังอยู่นะครับผม สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม คอก พี เอ หกร้อย นะครับ คีย์บอร์ดมือสองนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ